ผมไคโตะคุรุบะหรือคุรุบะไคโตะจากคนที่ทำรายการที่มีชื่อว่าพีรวัฒน์นะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Seven Knights กันอีก ครั้งนะครับก็ ผมก็ไม่ได้อัดมาหลายปีอยู่ ไม่ถึงปีไฟทุย ถึงเอ่ออ้าว what the fuck ไม่สนใจเว้ย ไม่สน โอเคเข้าเกมกันเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ ซึ่งชึ่งอะไรวะ ตอนนี้ผมมีอีวานอเวกเลยนะครับ ก็ใส่ costume นะครับแต่ตอนแรกคุณไม่สังเกตตรงดาวเลยดีครับ คุณไม่รู้เลยนะว่ามันคืออีวานอเวกนี่ครับ ชื่อว่าเขียนไว้หมาป่าสีขาวอีวาน เนาะโคตรเท่ นะครับ แล้วผมก็ได้พี่เอส กับน้องลินมาแล้วนะครับห้าดาวแล้วก็หาตัวเอ่อธาตุมืดแล้วก็ธาตุน้ำนะครับ หรือเปล่าวะ ไม่รู้นะครับ ก็แล้วก็ได้ยูริมา ฟรีนะครับ
Did you want some?
ก็คิดว่าจะปลุก พลัง
Did you want some foxiness?
คุณยูรินะครับ เดี๋ยวนะถอดออกจากทีมแบบ ก็ ตอนนี้ชิ้นส่วนอเวกผมก็มีอยู่
Did you want some foxiness?
แค่
The one you desire?
ร้อยสี่สิบแปดนะครับ ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับ ช่วงนั้นตอนที่ เก็บ ชิ้นส่วนอเวกได้ครับโคตรตกใจเลยว่าได้มาถึงนี่ได้ไงวะตอนนั้นผมอึ้งไปสิบวินะ ครับ แล้วก็ได้มาแล้ว แล้วก็กว่าจะได้ โอ้โหมึงเก็บตังค์สามแสนกูเลยเหรอ
There are more quests to achieve.
โคตรเยอะแต่สำหรับคนโปโปมันถือว่า เบาๆอ่ะ คือว่าเขาอาจจะเติมก็ได้นะ คือผมไม่มีเวลาเติม ผมเติมไม่ได้ด้วยซ้ำ นะครับ นี่อะไรเนี่ย ฮะ อะไรยังไม่รู้เลย เปิด โอ้ย เปิดไปครับ ช่วงนี้ก็ ผมจะเพิ่มช่วงใหม่ก็คือทำอะไรดีนะครับ ก็ชื่อคลิปนี้ผมจะชื่อว่าทำอะไรดีนะครับ ก็ นั่นแหละครับ ตรงตามชื่อคลิปครับว่าทำอะไรดี มันก็ทำอะไรดีจริงๆครับ เปิดเปิดไปได้เนียวทำเฮ็ดยัง ก็ผมเปิดไปครับหลังดำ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 ทุยดำดำอย่างเดียวนะครับ ก็ กดผิดดูของรางวัลแป๊บว่าจะได้อะไร แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่เหรอ
Brilliant.
ใครวะแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่อีวาน คนไหนล่ะเออ มีไหม
Well then, let's go on an adventure.
ไม่ใช่ นี่
Well then,
นี่ไง มันยิ่งใหญ่ยังไงวะแค่สี่ดาวเอง
let's go on an adventure.
เฮ้ยไปลง arena วันนี้ arena อ๋ออยู่นี่ ก็ผมได้เป็นระดับทองแล้วนะครับ ก็คือไม่ได้เล่นมานานก็ได้เป็นระดับทองนะครับ ก็ถามว่าช่วงนั้นทำอะไรครับ ลงแต่ arena อย่างเดียวครับ ส่วนที่เหลือทำอะไรครับ ไม่รู้ครับ ที่เหลือเรียนครับ อ่ะเข้าซื้อกับ เอ่อ
Is your weakness.
ชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกแปวซื้อกับอีวาดาเวครับ แต่คงต้องมีอ้าวมีเจเว้ยทำไมผมสงสัยก็คือ มันจะมีคนชอบใช้แทโอครับ เมื่อแทโอให้ฟรีมาเขาใช้ใหม่กันหมดแล้วครับ ผมมันไม่ค่อยใช้หรอกไม่ส่วนใหญ่ถ้าตอนแรกที่ผมอยู่ระดับเงินนะครับ จะมีจะชอบมีคนเอาแทโอเป็นหัวหน้าทีมครับ แต่ผมไม่เอาหรอกครับ ผมแค่ใช้ ตอนมันเป็นเอ่อซอมบี้ครับ แล้วก็ให้มันฟันฟันไป เออ มันคือมันตบ damage แรงกว่าช่วงธรรมดาครับ ผมคิดว่านะ ตีเออตีเลยตีเลยตีเลยทำไมทำไมปลาคาร์ฟไม่ฟื้นเกาะล่ะครับเอาไม่ใช่ดิให้ฟื้นอมตะ เอามันฟื้นแล้วนี่หว่า ตีมันเลยได้ skill awake มาแล้ว อ้าวมันก็ติด skill awake ว่ะชิบเป่งและงานหยาบ เซเว่นเขาชอบเสียงเนี้ย เขาบอกว่ามันอีวาน awake มาสะท้อนใช่ไหม ผมใช้ผมให้อีวาน awake ผมใช้ skill awake แต่ทำไมอีวาน awake ผมไม่ตายอ่ะ What ผมนี่อึ้งเลย เดี๋ยวขอเบาเสียงเกมแป๊บนึงนะครับ คือมันดังเกินอ่ะ ทำไมไม่ใช่ท่าแรกฟะ ดีมาก ก็คือผมจะให้เอ่อแทโอตายไปนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเมื่อกี้คุณเห็นผมไหมตอนเจฟตายอ่ะหมุนตัวเป็นไอ้นี่เลยบัลเล่อะ เออน่าจะใช่ เออ โคตรขำอ่ะนะครับ ตอนแรกผมได้เออละพันเท่าไหร่วะ ไม่รู้ช่างแป๊บ ก็มันก็สมควรที่จะชื่อว่าทำอะไรดีนี่เลยครับ ก็คือมันไม่มีอะไรทำไงก็เลยตั้งชื่อว่าทำอะไรดีนะครับ ตั้งชื่อไว้นะครับ แล้วก็เตือนผมด้วยคอมเมนต์เอาไว้ว่าผมจะมีช่วงใหม่ก็ชื่อว่าทำอะไรดี เดี๋ยวช่วงนี้โอ้อลิเซียกับ คุณป๋าเอ้ยไม่ใช่ป๋า ป๋าเรามีแล้วเฟ้ย ทุย ปกติอะยากทำเป็นอะทำไม่ได้อะมันมันยากเกินไปอะเจออีวานาเวกอะเอ้ยไม่ใช่ทุย เจอเฮเวเนียเฮเลเนียเฮเลเนียผมขายไปแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่เอามาตีบวก เบดิก้า จูพี่มันก็มันถ้าโหด โอ้ ผมว่านะ อันนี้น่าจะต่ำกว่านะครับ แต่มันตียากกว่านะ เพราะว่าหลี่จิ้งมันมีแค่คำเดียว เอ้ย ทุย อะไรคำเดียวเลยบ้าเหรอ อ้าวปาไปหกนาทีแล้ว อู้ รีบรีบรีบบุกเลยครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนตรงนี้ไปก่อนนะครับ โอเคครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของการลงดันแล้วนะครับ ก็มันก็แป๊บเดียวอยู่นะครับ แต่เจอ ปลาของเราไป ต่อไปนี้ผมจะเรียกผู้อีวาน คุณอีวานว่า อ้าวไม่ได้กดจองท่าว่ะ ลืมเลย อาตายไปซะ ขอบคุณอ้าวเปเป้ เปเป้ เปเป้นี่มันเหมือนชื่อในไอตัวอะไรวะ เพชรสควอตในเรื่องอะไรเพชรอะไรนี่เลยเพชรสควอตปะ หรือเพชรสควิด น่าจะใช่นะเพชรสควิด ใช่หรือเปล่านะก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เออนะครับ ผมก็จะบอกวิธีฟาร์มเวลนะครับสำหรับตัวที่เป็นเลเวลหนึ่งนะครับ ก็ ให้แนะนำให้เอออันนี้ถ้าคนที่ไม่ค่อยเก่งนะครับ แนะนำให้เลือกด่านง่ายๆเอาไว้นะครับ ถ้าโหดแล้ว ก็แสงจันทร์แน่เลยนะครับ ก็เข้าเข้าไป map หนึ่งคุณเลือกมาสัก map หนึ่งครับ กดที่ผจญภัยอัตโนมัตินะครับ booster ผจญภัย อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มมาเพิ่มเวลอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือการ ก็คือสมมุตินะ เราไม่ booster ก็ได้นะ ให้ผจญภัยอัตโนมัติแข่งกันก็ได้ครับ แล้วมันก็จะอะไรทำอะไรไปเองฟาร์มของอะไร อันนี้ก็เป็นการฟาร์มของอย่างหนึ่งนะครับ ที่คนเราต้องรู้เอาไว้นะครับ ไม่ใช่คนเราเดียวแล้วคนเล่นไว้ในต้องรู้นะครับ ถ้า ถ้า ถ้าจะพูดอะไรวะ อ๋อ ถ้าคุณโปรแล้ว เก่งแล้ว เติมอะไรดีสุดแล้ว ไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้ครับ คุณมีเงินล้านหนึ่ง